สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าวิธีการตรวจสอบเขาเรียกว่า ตรวจสอบ <coughs> โครงการนะครับ ใครที่เข้าร่วมโครงการของม33เรารักกันนั่นเองนะครับ ก็เข้าไปในเว็บไซต์นะครับม33เรารักกัน.com ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปตรวจสอบสถานะนะครับผมมันจะมีปุ่มขึ้นมานะครับ เข้าไปในเว็บไซต์แล้วจะมีปุ่มนะครับ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับผมผู้ได้รับสิทธิ์เนาะเข้าไปเลย จะถามถึง ในส่วนของเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ โอเคนะครับใส่ชื่อนามสกุลของเพื่อนๆนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับตามบัตรประชาชนเลยครับ ครับผม มันจะเอาไปตรวจสอบนะครับผม ว่าเราวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่จะให้เพื่อนๆได้ตรวจสอบในส่วนของ สถานะว่าเพื่อนๆได้ตามมาตรา 33 หรือไม่นะครับผมมาตรา 33 หรือไม่นะครับผม อันนี้ก็ใส่วันเดือนปีเกิดเนาะปีก่อน ปีพศนะปีพศนะครับผม โอเค เมื่อกรอกในส่วนของหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับผมวันเดือนปีเกิดก็ คลิกตรวจสอบสถานะได้เลยครับ ปึ๊บนะครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมเป็นตารางมาให้ด้วยครับผม ถ้าสมมุติถ้าใครนะครับที่เข้าข่ายหรือว่าสมัครแล้ว ได้สิทธิ์นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแท็บสีเขียวก็บอกว่า ท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33นะครับม33เรารักกันแล้วนะครับ ท่านได้สิทธิ์นะครับในการใช้นะครับผม ก็ตลอดระยะโครงการนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมทุกๆวันจันทร์นะครับ ก็จะมีทุกๆวันจันทร์แต่ละสัปดาห์นะครับผมก็จะมีการ จ่ายเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังให้เรานะครับผมก็จะเริ่มวันจันทร์ที่ 22 เนาะวันจันทร์ที่ 22 มีนาคมนะครับ 2564 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เงินก็จะเข้านะครับ สามารถสะสมได้จนถึงนะครับ อันนี้ก็คือใช้สะสมนะครับ ก็คือใช้ได้จนถึง 31 พฤษภาคม 64 นะ 31 พฤษภาคม 64 นะครับ ก็เป็นทั้งหมด 4 งวดเนาะทุกๆวันจันทร์นะก็เรียงครั้งที่1นะครับก็วันที่ 24 มีนาคมนะครับ 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็วันครั้งที่ 2 ก็เป็น 29 มีนาคม 1,000 บาท ครั้งที่ 3 ก็จะเป็น 5 เมษายน 1,000 บาท แล้วก็ ครั้งที่ 4 ก็เป็น 12 เมษายน 1,000 บาท ช่วงปีใหม่สงกรานต์พอดีนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดก็ 4,000 บาท 4,000 บาทนั่นเองนะครับ ร้านค้าที่ไหนใช้ได้บ้างนะครับ เท่าที่ผมไปดูนะครับ ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรา ในส่วนของโครงการเราชนะคนละครึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเลย ผมให้ดูเลยว่าใช้อะไรได้บ้าง เอาครับเพื่อนๆครับ ก็ตามนี้เลยครับผมตามตารางนี้เลยนะครับ บอกไว้นะครับผมร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง EDC นะครับผมก็จะสามารถใช้ได้นะครับผมเครื่อง EDC นะแต่เขาบอก <coughs> ร้านธงฟ้าเป๋าตุง เป๋าตังใช้ไม่ได้เนาะแล้วก็เรารักกันก็ใช้ไม่ได้นะสถานที่ร่วมโครงการเป็นสถานที่ร่วมโครงการนะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของร้านถุงเงินนะครับ ธงฟ้าประชารัฐนั่นเองนะครับ อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ร้านคนละครึ่งนะครับผมก็ใช้ได้หมดร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะก็ใช้ได้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็ดูโลโก้ไว้เนาะดูโลโก้ไว้ว่าเอ้ยอันนี้ใช้ ของในส่วนของเรารักกันได้ไหมนะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่ามีร้านค้าอะไรยังไงกันบ้างเนาะนะครับผมตามนี้นะครับผมก็หวังว่า ใครที่เป็นประกันสังคมที่ตามมาตรา 33 ก็หวังว่าจะได้ทุกคนเนาะได้ทุกคนนั่นเองนะครับ